นี่คือสิ่งที่เราต้องกลัวคนะรับทุกคนคนไทยที่เก่งที่สุดอ่ะจะไม่สร้างธุรกิจให้คนไทยจะสร้างธุรกิจให้คนอเมริกันดอนทรัมโพ้ชัดเจนว่าเขาอยากจะดึงคนที่เก่งที่สุดในโลกมาจอดที่ US อีลอนมัสกซิสต์อิมเมจเรนต์เจนส์สนห่วงเป็นอิมเมจเรนต์สุดท้ายเจนส์สนห่วงสร้างเอ็นวีดีเอ็นวีดีกลายเป็นอาวุธของอเมริกาไม่ได้อาวุธของไต้หวันอีลอนมัสก์สร้างเทสลาไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นรถยนต์ของซารอเมริกาเป็นรถยนต์ของของอเมริกาสเปซเอ็กซ์ สุดสุดท้ายคนไทยจะสร้าง AI สร้างเทคโนโลยีให้คนในกัน mm. สิ่งที่ทรัมป์ต้องมองหามากขึ้นนะผมหวังว่าจะเป็นสิ่งนี้นะลงทุงจนจบนยูเครย์ให้มากขึ้นสุด We can land a rocket We can't function a nuclear power plant Rocket จังแรงได้เลย We cannot build power plants For sure we can Bitcoin mm. ค,คือทอออกมารุ่นไหล สุดท้ายเราอยากได้จ้คุณรุ่นใหม่อยู่ต้องปลิปน่นอนาคตเพื่อคุณรุ่นใหม่ด้วยมกัน Check up EP นี้เราจะไปเกาะกระแสาการเลือกตั้งในสหรัฐกันบ้างนะครับซึ่งเป็นการเลือกตั้งที่จะกําหนดทิศทางโลกในหลายๆเรื่องเลยก็ว่าได้โดยเราจะไปพูดคุยกับหนึ่งในบุคคลที่ออกตัวเชียร์โดนัลด์ทรัมป์กันอย่างจริงจังอย่างคุณ CK เจิง CEO Fastwork มาดูกันว่าในมุมมองของคุณซ K เคเขามองว่าวงการเทคโนโลยีจะเดินหน้าไปในทิศทางไหน ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่ายังไม่ทันได้เริ่มสัมภาษณ์ยังไม่ได้ยิงคำถามแรกเลยเขาก็ลั่นออกมาแล้วนะครับว่าทรัมป์คือผู้ชนะครับ Trump is gonna win <laughs> I told you you know why c a u s e we left propaganda คือข่าวของเล f t ติ t อ่ะมันทำให้แบบคนที่เป็นเดโมแครตอ่ะคิดว่าตัวเองอยู่ในบ u b b l บอะแล้วเขาบอกว่าเนี่ยเอ็กซ์เอ็กซ์คือริพับ l ลิก n น X คือพ่อพิเกตนะไม่ X คือประชาชนคนที่อยู่ในเดโมแครตอ่ะเขาอยู่ในบอลบูมากๆอะ่ะถ้าจะชนะแบบแลนด์ไซด์เลยเป็นไปเหตุคืออะไรวะแต่ว่าข่าวสารที่ออกมา90%้นี่บอกว่าทำไม่ดีอะ่ะ mm hmm. มันคือสัดส่วนน้อยมากๆของสังคม mm hmm. not surprised Trumps gonna win เพ mm hmm. ราะคา马拉ไม่ได้ถูกเลือกโดยประชาชนไม่มีใครเลือกไม่มีเลือกคา马拉าเลย come on ใครเลือกคา马拉คา马拉อยู่ในไทเบอร์ริชคาร์คาจะไม่ชนะ ผมว่าตอนนี้ช็อตชนะสิ่งที่มันจะเกิดได้แน่ๆคือว่าทรัมป์จะปั๊มน้ำมันก็คือว่าทรัมป mm ์ทรัมป์จะดึงน้ำมันลงดังนั้นราคาพลังงานก็จะต่ำลงดังนั้นราคาพลังงานก็จะต่ำลงแปลว่าอเมริกาจะแข่งขันในเชิงของพลังงานการผลิตมากขึ้นในเช <c oughs> ิงในในมูมโลกพอสิ่งนี้เกิดขึ้นพอสิ่งนี้เกิดขึ้นปั๊บแต่ว่าของจะ affordable มากขึ้นสิ่งที่เราต้องกังวลมากๆคือภาษีที่ทรัมป์เลือกตัดสินใจที่จะ impose เนะพราะวาทรัมป์ก็บอกว่าเขาจะ เขาใช้เทริฟสูงมากๆซึ่งแปลว่าอะไรครับแปลว่าเขาจะพยายามผลักดันให้ US เอสค่ายบริษพยายามสร้างโรงงานใน US เอสได้ช่วยทูชองผู้ติดเอ็กซ์ชั่นของ Apple หลล่ะว่าตอนนี้แอปตอนนี้ทำเป็นแพร่สื่อเลยนะทีมคุยกันคุยช้ำว่าเฮ้ยถ้าอยูเพิ่มแทริฟขนาดนี้ไอ้สู้กับซัมซุง,งไม่ได้แต่ก็จะบอกว่าโอเคไอ้ให้ยูเอกซ์ชั่นแต่ว่าอยู่ต้องสร้างโรงงานที่ US นะบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยโอ้สร้างโรงงานที่ US มันจะเป็น Competitive i n t e n t ของราคาได้ยังไงไม่จริงครับมันทําได้ดูเทสซาสิครับเทสซามีโรงงานที่แคลิฟอร์เนียมีโรงงานเท็กซัสใช่ไหมครับสุดท้ายมันสามารถ Competitive Intense Suppliers ได้โซนมันมันทำได้ครับโซนโซนต่างประเทศเขาก็ต้องอยากให้โรงงานมันอยู่ในประเทศอยู่แล้วเพิ่งทำน้อยลงอันเนี้ยมันจะเป็นสิ่งที่มัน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 ต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วการที่มีอีลอนมาช่วยเขารอบนี้่ยอีลอนมัสจะมีอำนาจมหาศาลเลยซึ่งอีลอน is เป็นผู้คนที่ค่อนข้าง into technology และผมก็เชื่อว่าใน in the advisory of Elon Musk I think Trump would do a good job for technologies ไม่ครับไม่ครับ uh huh. ไม่ครับด o n a l ัมพูดได้ชัดเจนว่าเขาอยากจะดึงคนที่เก่งที่สุดในโลกมาจ่อที่ US uh huh. เขาบอกชัดเจนในบทสัมภาษณ์ของเขานะครับ uh huh. เพราะเขาบอกว่า top 50 university ที่ นักศึกษาคือคนมาจากคนที่ไม่ได้อยู่อเมริกา Harvard, MIT, Columbia, p e n n s ยเอ็น i เดิปโทมาเนี่ยเอาดิปโทมาออกไปจะมีกรีนการ์ดอยู่ด้วยก็แปลว่าคนไทยอ่ะนี่คือสิ่งที่เราต้องกลัวครับทุกคนคนไทยที่เก่งที่สุดอ่ะที่เรียนที่ Harvard, MIT, Columbia เขาจะได้ดิปโทมาพร้อมมากรีนการ์ดจะไม่สร้างธุรกิจให้คนไทย จะสร้างธุรกิจให้คนเมกน Nvidia. Nvidia. เันอีลอนมาเซ็นอิมมิเก้นเจนสซ่ขวางเซ็นอิมมิเก้นสุดท้ายเจนสัซ่งขวางสร้าง n v ็น i ีดีเอ็นีดีเป็นอาวุธของเมกาไม่ได้อาวุธของไต้หวันอีลอนมาสร้างเทสลาไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นรถยนต์ของซัมซอฟริกาเป็นรถยนต์ของของเมกาสเปซเอ็กสร้างได้ขึ้นคนเมริกาสุดท้ายคนไทยจะสร้าง AI สร้างเทคโนโลยีให้คนเมกัาและไม่ใช่ให้คนไทยนี่สิ่น่ากลัวมากซึ่งสิ่งที่สิ่งที่ชอมจะไม่ยอมให้แน่ๆราอว่าเขาจะไม่ให้สวิง อินเวกเกชัให้มากที่สุดเท้ามาในสวิงเซนท์เพนซิลเวเนียเป็นตัวอย่างนะครับคุณอันนี้ไม่ได้ผมโมไปเองนะคุณดูที่ดอกคุณดูที่เว็บไซต์เว็บไซต์ของก o v ล r n m e n t ได้ของ u เนะครับนี่คือที่ควบคุมด้วยเดโมแครตเองด้วยนะสวิงเ s t a t สวิงเซทหลายเซนท e นะครับทริปเปิลเดซิตีปีที่ผ่านมาทริปเปิลเดซิตอิมเวกเกชันจากคนคนที่ไม่อยู่ใอเมริกาเป็นคน,น,นที่ติดปีนการแปลว่า อิมมิเก n t นเข้ามาในสวิตเซดปั๊บอีกสี่ปีผ่านไปพอเขาได้ยูเอสซีเซนปั๊บสิ่ี้มันเกิดขึ้นคือว่าเขาจะบวตเดโมแครตอิมมิเกนส่วนใหญ่ครับเก้าแบบบแปดสิบเจ็ดสบเปอรเลยยังไงก็บวตเดโมแครตอยู่แล้วเพราะว่าแคลิฟอร์เนียเคยมีผู้พัฒนาเปนเสร็จตัช่วงปหนึ่ก้ารเก้าสหลังจากเขาเกิดรับปั๊บอิมมิเกอ้นเข้ามาปั๊บอิมมิเก้นนี่แปดสิบเจ็ดสิบบาดสิบเปอร์เซ็นต์บวชบวชสีฟ้าบ เดโมแครตยังพยายามผลักดันให้อีเมอร์แคนเข้ามาในสุนิษฐ์มากขึ้นสุดท้ายอเมริกันทำไมไม่เหลือสุนิษฐ์เลยมีการจะเหลือด่าสีฟ้าหมดเลยรู้เปล่าฮะด้านเป็นสิ่งที่คัมภจะไม่ยอมให้มันเกิดขึ้นตอนนี้คนย้ายเข้ามาในแคลิฟอร์เนียครับตอนนี้คนได้สัญชาติของแคลิฟอร์เนียไม่ว่าคนย้ายไปที่ไหนก็แล้วแต่ปอดของคุณน่ยก็ยังเป็นแคลิฟอร์เนียดังนั้นเาถ้าเขาย้ายที่เขาได้สัญชาติที่เพนซิลเวเนียเขาย้ายไปที่ไหนเขาย้ายไปที่เท็กซัสเทนเนสซีอะไรว่ากันไปนะครััััับบสสุดดท้้้้้าายยยยยยปปปลลกกกขขขอองงงงงเเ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 ็็็็นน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 พพซซิิิิวววีีีีจตหไไรมมะ่่ใึค ัมเคยทำกับแ p ป l e ลแล้วสิ่งที่ชแบบแอปทำกับแ l ปเลมคว่าไอให้อยู่พาสสปีนี้สามปีนี้สอง<า>ปีนี้ไอ้่สองปีนี้อยู่สร้างโรงงานที่เมกาให้ได้ธุรกิจเสาหลักของเมกาไม่ก็ะทบอยู่แล้วเชื่อผมสิมทมยังไงก็ต้องใปพาสให้ปัญหาคือว่าทรัมจะบอกว่า สองปีนะคุณเวจะมีเวลาสองปีคุณสร้างโรงงานให้ได้ uh huh. สิ่งที่ท uh huh. รัมป์ต้องมองหามากขึ้นนะผมหวังว่าจะเป็นสิ่งนี้นะลงทุนกับนิวเคลียร์ให้มากที่สุดลงทุนกับนิวเคลียร์เอเนอร์จีให้มากที่สุดเพราะว่าพลังงานจะเป็นสิ่งที่หายากมากในอนาคตเราก็สามารถเผาฟอสเซตฟิวอย่างนี้เรื่อยๆได้จะแบบพลังงานจะเป็นสิ่งที่หายากมากซึ่งหนึ่งในวิธีการในการสร้างพลังงานสะอาดที่เหลือเปื่อ is nuclear แต่ว่านิวเคลียร์ก็มีทาแบบแบนเนมไงเราก็มีเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนนนนนนแลล้้ววมมมัััไ่่่คคคอออยยดีนนีีากกตเเทโโืื we can land a rocket we can function a nuclear power plant <Okay. S 1> we can land rockets rockets ยังแลนได้เลย we cannot build power plants for sure we can <laughs> ชอบเขามองเห็นแล้วว่าคอมมูนิตี้คริปตโตเคอเรนซีมันเป็นคอมมูนิตี้คนรุ่นใหม่เนาะและค่อนข้างเป็น,ปนอย่างใจคนนุ่นใหม่อ่ะ <laughs> ค,ค,อคุณต้องเข้าใจว่า บิตคอยเป็นคือทองของคนรุ่นใหม่คนรุ่นใหม่ไม่ได้อิงเนี่ทองอายุเหงารุ่นใหม่อายุ1 5 1 6 1 7เนี่ยพยายามเก็บทองไม่มีรุ่นใหม่ชอบบิตคอยบิตคอยคือทองของคนรุ่นใหม่สุดท้ายเราดูอยากได้ใจคนรุ่นใหม่อ่ะอยู่ว่ต้องปริบอนาคตเพื่อคนรุ่นใหม่ด้วยเหมือนกันคุณจะยอมให้บิตคอยเนี่ยบิตคอยรีเซิร์ฟเดอะบล็อจส์บิตคอยคอมมิชชั่นเ่ะมันอยู่ที่อื่นหรอถ้าเป็นโอนัลด์ทรัเขารู้ว่าคนรุ่นใหม่ชอบบิตคอยเขาก็ต้องพยายามสร้างให้เมกาเป็นแหล่งรวมเสาหลักของคริปโตเคอเรนนนซีด้้วยเหมือกััทง จะได้ย้ายไปอยู Además, like ่ที reason, ่อเมริกาคือผมอยากจะบอกคนอย่างหนึ่งนะผมไม่ได้ตกหนักหรือพับกระเซนตลอดชีวิตนะผมเคยชอบแบบเดโมแครตด้วยเหมือนกันแต่ปัญหาคืออะไรรู้ไหมครับปัญหาคือว่าเดโมแครตแทนที่ผมชอบอ่ะที่ผมอาจจะเชื่อไม่ได้ถูกเลือกไม่มีโอกาสถูกเลือกไปดโมแครตอีลีฟให้เอาพับเป็ดที่เป็นคามล่าอยู่ข้างหน้าเพราะคามล่าจะมีเขาคุมได้คนที่เขาควบคุมไม่ได้อยู่ข้างหน้าไม่ได้ลุงธนาครับ